อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลง รัก เพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ 58 The Dream Come True เวลา 21:58 น.
แต่ใจฉันยังไม่ยอมแพ้ฉันจะสู้ต่อไป ไม่ว่าอะไรจะขวางทางฉันจะไม่หวั่นไหว จะสู้ไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง จะไม่ยอมแพ้จะไม่ยอมพ่ายแพ้ความกลัวบนเส้นทางที่ว่างเปล่ามีเพียงเสียงก้าวเดียวที่ก้าวก้นมัน แค่เสียงของฉัน ที่ไม่เคยหยุดยั้ง ท่ามกลางความแห่งความเจ็บปวด ฉันจะเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยฝันและความหวังที่ไม่มีวันตาย
ผมไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีที่มีผู้ชมเยอะมากขนาดนี้มาก่อนเลย ยิ่งเป็นเวทีใหญ่ที่มีแมวมองมาดูเยอะแบบนี้แล้วด้วย ก็ยิ่งไม่เคยเข้าไปใหญ่ หน้าที่ของพวกเราในค่ำคืนนี้ยากไม่น้อย เพราะทุกคนที่เข้ามาดูคอนเสิร์ต พวกเขาต่างตั้งใจที่จะมาดูวง Body Serene ทั้งนั้น แต่ค่ำคืนนี้ผมมั่นใจว่าวง TRM ของเราสามารถจัดการคนดูได้แบบอยู่หมัด เพราะดูได้จากหลักฐานที่ทุกคนนั้นทั้งร้องทั้งเต้นทั้งกระโดดกันแบบเต็มเหนียวไปกับทุกเพลงของเราอย่างเต็มที่ ทั้งที่วงของเราเป็นแค่วงเปิดการแสดงของวงดังในวันนี้เท่านั้น ขอบคุณครับ ผมตะโกนใส่ไมค์เสียงดัง พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ ที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ต่อหน้าทุกคน หลังจากนี้ขอให้ทุกคนสนุกกันอย่างเต็มที่กับวง Body Serene นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ เสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือยังดังไม่ขาดสาย จนพวกเราทุกคนลงจากเวทีไป พวกเราดีใจและกอดกันกลม ก่อนที่จะกระโดดกันโดยยังกอดคอกันอยู่แบบนั้นหลังเวที เราทุกคนรู้สึกว่าเราทำได้ดีจริงๆในงานวันนี้ เก่งมากครับ เสียงจากผู้ชายผมยาวคนหนึ่งสวมเสื้อยืดแขนกุดสีขาว กางเกงยีนขาเดฟสีดำ เดินเข้ามาพูดกับพวกเรา พวกเราไม่ได้ทันสังเกตเลยว่าผู้ชายคนนี้และเพื่อนผู้ชายอีก4คนของเขานั้น ยืนเฝ้ามองพวกเรากันได้สักพักใหญ่แล้ว พวกเราทุกคนอุทานออกมาพร้อมกันด้วยความตกใจหนักมาก พี่มูน ผมเอ่ยชื่อของนักร้องนำวงบอดี้สลีนออกมาจากปาก และนั่นทำให้ผมแน่นิ่งไปเลย ใจเย็นๆน้อง อย่าเพิ่งช็อก พี่ปริน มือเบสวงบอดี้สลีนเดินเข้ามาพูดกับพวกเรา หลังจากที่เห็นสีหน้าของผมกำลังมองพวกเขาตาค้าง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ผมและเพื่อนๆต่างตะโกนขอบคุณออกไปพร้อมกัน เพื่อตอบรับหนึ่งในคำชมที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตของพวกเรา ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมครับ ผมพูดสิ่งเดียวที่ผมคิดออกในตอนนี้ออกไป เพราะไม่อยากจะพลาดโอกาสแบบนี้ นี่คือการได้อยู่ใกล้ชิดวงดนตรีสัญชาติไทยวงโปรดของผมเป็นครั้งแรก พี่ๆวงบอดี้สลีนตอบรับโดยดี และทุกคนร่วมถ่ายรูปกันก่อนที่พวกพี่ๆจะขึ้นเวทีต่อไป เสียงกรี๊ดที่ดังสนั่น มันคือเสียงกรี๊ดที่ดังที่สุดของวันนี้ เราก็รู้ได้ทันทีว่าวงบอดี้สลีนได้ปรากฏตัวต่อหน้าผู้ชมแล้ว รีบไปกันเถอะ ผมบอกกับเพื่อนๆ เพื่อที่จะรีบออกไปยังจุดที่สามสาวรวมถึงพี่หยองรออยู่ เพื่อไม่ให้เราพลาดคอนเสิร์ตของวงบอดี้สลีน เช่นเดียวกันกับคนดูทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน พี่หยองวิ่งสวนเข้ามาหาพวกเราแบบหน้าตาตื่น ห้ามพวกเราเอาไว้ก่อนที่พวกเรากำลังจะเดินออกไปชมคอนเสิร์ต มีอะไรครับพี่ บูมถาม เฮ้ย เฮ้ย พี่หยองหอบเล็กน้อยก่อนที่จะพูดว่า กูมีของดีมาให้พวกมึง พี่หยองยื่นกระดาษเล็กๆหนึ่งแผ่นมาให้กับพวกเรา บูมรับกระดาษนั้นมาและมองดูมันอย่างตั้งใจ และกระดาษใบนั้นมันทำให้ม่านตาของบูมขยายใหญ่ขึ้น เหมือนกับเขากำลังตกใจอะไรบางอย่าง มีอะไรวะ ผมถาม นามบัตรใช่ไหมน่ะ ป๋องก็ถามขึ้นและถูมือตัวเองไปมา เอามานี่ หนึ่งดึงนามบัตรในมือของบูมออกมา เพราะบูมยังนิ่ง อึ้ง และไม่ยอมพูดอะไร ประโยคเดียวที่ผมได้ยินจากปากของหนึ่ง แบบที่ไม่ได้สนใจประโยคอื่นอีกเลยนั่นก็คือ ค่ายเพลงจานินเรคคอร์ด นี่คือค่ายเพลงชื่อดังที่เป็นต้นสังกัดของวงบอดี้สลีน พวกเขาสนใจพวกมึง และอยากให้ไปคุยด้วยเรื่องเซ็นสัญญาเป็นศิลปินฝึกหัดในค่าย Yes! พวกเราแหกปากตะโกนพร้อมกันอีกครั้ง ก้าวแรกสำเร็จแล้วโว้ย ป๋องตะโกนและกำหมัดชูขึ้นไปบนฟ้า ในตอนนี้บูมเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้แสดงความดีใจออกมาแบบสุดเหวี่ยง และเมื่อพวกเราเดินเข้าไปใกล้บูม ก็ได้เห็นว่าน้ำตาของบูมไหลพรากออกมา โดยที่ดวงตาของเขายังคงนิ่งอยู่ บูม เป้เรียกบูม โอเคไหมหืม บูมรับรู้และหันมามองพวกเรา ก่อนที่จะปาดน้ำตาบนหน้าของตัวเองไปหนึ่งครั้ง เจ้าบูม ไอหมอนี่ทุ่มเทเรื่องของวงดนตรี ทุ่มเทกับการสร้างวง The Reminiscent Melody มาอย่างยาวนาน เราจึงไม่แปลกใจกันเลยที่ได้เห็นบูมน้ำตานองหน้า ก่อนที่เราทุกคนจะเข้าไปกอดบูมกัน มึงไม่ต้องรีบเสียน้ำตาหรอกไอ้บูม พี่หยองเองที่ยืนมองพวกเราอยู่ก็มีน้ำตาคลออยู่บ้างเหมือนกัน นี่คือจุดเริ่มต้น พวกมึงยังต้องเจออุปสรรคอีกเยอะ พวกเราลุยกันมาถึงตรงนี้ด้วยกัน เราก็จะไปต่อด้วยกัน ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วครับพี่ เป้พูดด้วยสีหน้าที่มีความมั่นใจและภูมิใจในตัวเอง ไอ้นี่ก็หล่อทั้งหน้าตาทั้งคำพูดเลยเว้ย พี่หยองพูดแซวเป้ ไปเหอะพวกเรา ไปดูวงมืออาชีพกันว่าเขาอยู่ในระดับไหน เป้ชักชวนพวกเราทุกคนออกไปดูคอนเสิร์ตตามที่ตั้งใจเอาไว้ เออ ผมพูด เราเองก็ต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ เล่นมันมากค่ะ น้องหมอกเป็นคนแรกที่กรี๊ดรัวๆ เมื่อเห็นพวกเราเดินเข้าไปหา โดยที่ไม่ได้สนใจวงบอดี้สลีมที่เล่นเพลงดังอยู่ตรงหน้าสักเท่าไหร่ พี่เห็นหน้าเราไง เลยมีกำลังใจเล่นเต็มที่ มึงพอก่อนไหม กูไม่อยากอ้วกตรงนี้ว่ะ ป๋องแซว พี่ป๋องก็สุดยอดเลยนะคะ น้องหมอกพูดกับป๋อง วันนี้เล่นไม่มีหลุดสักนิดเลย ขอบคุณครับน้อง ป๋องชูคอเชิดหน้าด้วยความภูมิใจ หมายความว่าที่ผ่านมาน้องเห็นมันเล่นหลุดเหรอ หนึ่งถามน้องหมอก ใช่ค่ะ เวลามันมากๆ บางทีก็หลุดนิดหน่อย <laughs> บูมกับหนึ่งหัวเราะลั่น โดยที่ผมกับเป้ยังกลั้นขำเอาไว้อยู่ ปรับปรุงด้วยนะไอ้ป๋อง บูมพูดกับป๋องที่กำลังหัวเราะเขินๆ แสดงว่าเราเล่นดนตรีใช่ไหมเนี่ย บูมถามน้องหมอก น้องเขาเล่นกีตาร์เก่งนะเว้ย ผมได้ทีอวดแฟนซะเลย ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ หมอกแค่พอเล่นได้ค่ะ จริงเหรอ งั้นวันหลังต้องเชิญให้ขึ้นไปแจมบนเวทีกับพวกเราบ้างแล้ว เป้พูดกับน้องหมอกและทำให้เธอมีอาการลุกลี้ลุกลนทันที ไม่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 ค่ะ น้องหมอกรีบตอบปฏิเสธรัวๆ จนทำให้ทุกคนขำกลิ้งกับอาการตื่นตระหนกของเธอในตอนนี้ เตงเล่นดีมากนะ ริบบินพูดกับบูม บูมไม่ได้ตอบอะไรออกไป แต่กลับโผเข้ากอดแฟนของตัวเองทันที แม้จะมีผู้คนจำนวนมาก แต่เขาก็ไม่ได้แคร์สายตาใครทั้งนั้น นี่ บูมโชว์นามบัตรจากค่ายเพลงที่ได้มาให้ริบบิ้นดู ซึ่งทั้งน้องหมอกและธัญญาก็ขยับเข้าไปดูตามด้วย นี่มัน ธัญญาพูดและชี้ไปที่นามบัตรใบนั้นที่ริบบิ้นถืออยู่ ใช่ หนึ่งตอบ พวกเรากำลังจะได้เซ็นสัญญา หนึ่งไม่ทันจะได้พูดจบประโยค ว่าพวกเราจะได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินฝึกหัดเท่านั้น ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเต็มตัว เพราะทั้งสามสาวต่างก็กรี๊ดแตก เรียกเลยว่าท่าทางของพวกเธอทั้งหมดนั้นดีใจจนเนื้อเต้น แทบไม่ต่างจากตอนที่พวกเราดีใจกันเลย พี่ดุ๊กทำได้แล้วนะ น้องหมอกเดินเข้ามาพูดกับผม พี่ก็ไม่อยากเชื่อเลย หมอกบอกแล้วว่าพี่ดุ๊กคือคนที่ใช่ พี่ขอบคุณนะ ไม่มีเราพี่ก็ไม่รู้จะตั้งใจได้ขนาดนี้หรือเปล่า ผมบอกกับน้องหมอกและเอามือลูบหัวเธอเบาๆอย่างเอ็นดู เธอคนนี้คือกำลังใจสำคัญของผมจริงๆ หนวกหูเว้ย จะคุยก็ไปคุยกันที่อื่น เสียงของผู้ชายคนหนึ่งดังออกมาจากกลุ่มฝูงชน ซึ่งเรารู้สึกได้ว่าเขาจะยืนอยู่ไม่ไกลกับพวกเรามากนัก พวกเราจึงพยายามมองหาต้นตอของเสียง และคนที่เจอเจ้าของเสียงนั้นก่อนก็คือน้องหมอก พี่โจ้ น้องหมอกอุทานขึ้น โจ้เหรอ เปอุทานบ้าง และมองตามสายตาของน้องหมอกไป ไอโจและสมาชิกของวงแมชชีนกันอยู่กันครบทั้ง 6 คน การที่พวกมันเห็นผมอยู่กับน้องหมอก แต่ยังไม่ได้มีปฏิกิริยารุนแรงอะไรกลับมา ก็คาดว่าพวกมันจะรู้ความจริงเรื่องของไอโจกับน้องหมอกแล้ว คอนเสิร์ตยังคงดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น ทุกคนสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ เพราะเพื่อนๆของผมบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่พวกเขาจะต้องเจอกับไอ้โจ้ในงานคอนเสิร์ตแบบนี้ แต่เพราะทุกคนเป็นนักดนตรีเหมือนกัน จึงเข้าใจดีว่าการตีกันในงานคอนเสิร์ตนั้น จะทำให้การแสดงจบลงทันที ซึ่งนั่นไม่ส่งผลดีต่อใครเลยแม้แต่น้อย แต่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมผมถึงรู้สึกตังหงิดใจแปลกๆ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมเองก็เพิ่งเคยจะมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ได้ เรายังไม่ได้คุยกับพี่ชายใช่ไหมเนี่ย ผมถามน้องหมอกพอเห็นว่าเธอมีท่าทีพะวักพะวน คอยมองไปยังจุดที่โจ้ยืนอยู่เรื่อยๆ จนไม่ได้สนุกกับคอนเสิร์ตอย่างที่ควรจะเป็น ยังเลยค่ะ ตั้งแต่ทะเลาะกันก็ยังไม่เจอกันเลย งั้นไม่ต้องคิดมากนะครับ พี่บูมก็อธิบายให้เราฟังไปแล้วนี่ ว่าเราไม่มีทางมีเรื่องกันในงานแบบนี้หรอก ผมบอกให้น้องหมอกอุ่นใจได้ เพราะบูมเป็นคนยืนยันเองว่าพวกเขาจะไม่มีเรื่องกันในสถานการณ์แบบนี้เป็นอันขาด ค่ะ น้องหมอกตอบ แต่เธอก็ยังคงมีท่าทีเป็นกังวลอยู่ เวลา 23:35 น.เรากำลังเข้าสู่ช่วงท้ายของความสนุกกันแล้วนะครับ พี่มูน นักร้องชื่อดังของวง Body Serene กำลังพูดกับผู้ชมอยู่ในตอนนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปเคาน์ดาวน์พร้อมๆกัน ผมอยากจะเชิญแขกคนหนึ่งขึ้นมาร่วมแจมกับเราบนเวทีแห่งนี้ ตอนนี้มีเสียงของผู้ชมฮือฮาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพราะไม่มีใครทราบเลยว่าทางวง Body Serene จะมีการเชิญแขกของพวกเขาขึ้นเวทีในงานคืนนี้ด้วย ผมขอเชิญนักร้องนำวง PRM ที่เล่นเป็นวงเปิดให้กับพวกเราขึ้นมาบนเวทีนี้ด้วยครับ ฮะ ช็อกตาตั้ง นี่คือคำที่ผมสามารถนิยามให้กับพวกเราทุกคนในตอนนี้ได้ เสียงกรี๊ดดังสนั่นขึ้นมาจากกลุ่มผู้ชม และสายตาจำนวนมากก็จ้องมองมาที่ผมแล้วในตอนนี้ รีบไปสิคะ น้องหมอกดันตัวของผมที่กำลังยืนอึ้งให้รีบไปขึ้นเวทีตามคำเชิญนั้น หมอกรีบพาดุกไปเลย เป้พูดกับน้องหมอก เพราะเป้น่าจะรู้แล้วว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูก น้องหมอกตัดสินใจที่จะจับแขนของผม และวิ่งลากผมไปยังหลังเวทีทันที วันนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่คาดคิดและคาดไม่ถึงหลายอย่าง ทั้งหมดมันประเดประดังเข้ามาจนผมแทบตั้งตัวไม่ทัน น้องหมอกใช้สองมือของเธอตบประกบเข้ามาที่แก้มของผมทั้งสองข้างเบาๆ เพื่อเรียกสติของผมให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว โอกาสนี้มันใหญ่เกินกว่าที่พี่ดุ๊กจะสติหลุดนะคะ น้องหมอกพูดราวกับเธอเป็นพี่เลี้ยงนักมวยอยู่ในตอนนี้ ครับ ผมเริ่มได้สติกลับมาบ้าง ไม่รู้พี่จะทำได้ไหม ผมเริ่มพูดเสียงสั่นๆ ไม่มีเวลาคิดแล้วค่ะ ขึ้นไปได้แล้ว น้องหมอกผลักผมไปยังบันไดทางขึ้นเวที ก่อนที่จะมีทีมงานเข้ามาติด ear monitor ให้แบบฉุกเฉินในตอนนั้น เพราะนี่ไม่ได้เป็นแผนที่เตรียมมาล่วงหน้า เมื่อเท้าของผมสัมผัสกับเวที ผมหันหลังกลับมามองน้องหมอกอีกครั้งหนึ่ง หมอกรู้ว่าพี่ดุ๊กทำได้แน่นอน เมื่อได้ยินเสียงของเธอที่บอกกับผมแบบนั้น มันเหมือนกับว่าเสียงอย่างอื่นเงียบไปหมด ผมเลิกคิดทุกอย่างและเดินออกไปยืนเคียงข้างกับพี่มูล ต่อหน้าผู้ชมจำนวนมากอย่างภาคภูมิใจ จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ